ชอบเหรอ
อะไรนะ
ชอบเปล่า อืม อืมเขินก็บอกมา
อะไรให้คืออะไร
ก็เธอเขินนี่ไง 안녕하세요 สวัสดีครับ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรที่แตกต่างไปจากปกติของนัทไหมเอ่ย อะไรบ้างแตกต่างเดี๋ยวบอกจมูกนะ <laughs> ก็คือนัทเนี่ยไปทำสีผมสีใหม่สุดจี๊ดจ๊าดมาเลยนะครับผมทำสีนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนมากที่สุดในชีวิตที่นัทเคยทำแล้วนะครับซึ่งจริงๆนะครับเหตุผลที่นัทไปทำเปลี่ยนสีผมให้มันจี๊ดจ๊าดหนักขนาดนี้นะเพราะว่าไม่กี่วันนะครับเราเนี่ยก็จะบินไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วโอ้ยตื่นเต้นที่สุดเลยเพราะว่ายังไม่เคยไปต่างประเทศเลย จริงๆนะทุกคนนัทยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยประเดิมเลยครั้งแรกที่เกาหลีนะครับเพราะว่าหลายคนชอบบอกว่านัทเนี่ยอ่าเป็นโอปป้าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราเล่นเราเล่นทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวหรอกเรามีบางอย่างต้องไปทำด้วยอ่าวันนี้นะครับทุกคนที่มาเปิดคลิปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนนะครับบอกกับนัทมาว่าเออทำสีผมสีนี้มาเนี่ยดูเท่ดูแบบว่าเข้ากับนัทมากๆซึ่งวันนี้นะคะทุกคนนัทก็เลยคิดว่าเอ๊ะไหนๆเราเปลี่ยนลุคแบบนี้แล้วและเราก็เปลี่ยนเป็นสีผมแบบนี้แล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมาลองเปลี่ยนแบบ character บ้างดีกว่าอ่าซึ่งเนี่ยแม้กระทั่งที่นัทพูดอยู่เนี่ยหลายคนชอบมองว่าแบบน่ารักสดใสง้องแงงขี้อ้อนอะไรเนี่ยคือสไตล์นัทใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆของนัทเนี่ยเป็นคนที่แมน bad boy นะครับผม ครั้งนี้เนี่ยนัทจะมาลองพิสูจน์ดูซิว่าลึกๆแล้วเนี่ยพี่บอสเนี่ยเขาชอบนัทที่เป็นคนน่ารักหรือชอบนัทแมนๆเท่ๆห้าวๆเนี่ยพี่บอสเขาจะชอบไหมเดี๋ยวนัทนะครับจะไปเปลี่ยนแปลงโฉมก่อนเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาชุดเสื้อผ้าพี่บอสนี่แหละเพราะว่าเสื้อผ้าพี่บอสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนวเท่แนวอะไรอย่างงี้เนาะจะไปเปลี่ยนลุคนะครับเป็นแบบแมนๆเท่ๆ bad bad เลยเอาให้ทุกคนแบบเห็นถึงความต่างเลยว่าเฮ้ยนี่มันนัทไหนเนี่ยอะไรอย่างงี้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผม
A few moments later.
แชร์ดาทุกคนตอนนี้นะครับเปลี่ยนลุคเรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมสำหรับนี่ลุคใหม่ที่แบบนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนว่าตัวเองจะ ดูแบบได้ขนาดนี้โอ้โหดูแบบว่าเท่มากโอ้โห ไม่ <laughs> คือดูดีอะหล่อ <laughs> อะทุกคนแต่ว่าอย่าลืมนั้นเนี่ยต้องฝึกก่อนว่าเราจะเอาง่ายๆคือต้องไม่หัวเราะเนาะเพราะถ้านั่นหัวเราะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะออกแบบน่ารักตลอดเลยอะเพราะฉะนั้นเอาแบบว่าไม่หัวเราะไม่ขำโอเคไหมจะแบบเดี๋ยวลองซ้อมกัน ว่าไงเธอ อ่าก็จะฝืนตัวเองนิดนึงนะทุกคนแต่ว่านัทว่านัทต้องทำได้แหละเพราะว่าลึกๆนัทแล้วอย่างที่บอกทุกคนเนาะลึกๆแล้วเนี่ยนัทเป็นคนแบบว่าแมนมากแบบแบดบอยแล้วก็ยกเวททุกวันนะครับ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่านะครับ ทุกคนพี่บอสไม่อยู่พอดี ฮะ พี่แจงว่าชิยังรออยู่ ว่าชิยืนมองอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ชิชิรออะไรอยู่ ไอ้ชิชิรออะไร ไอ้ชิงงว่านี่ใครปกติไม่ได้แบบนี้นี่ ชิงงเงยไอ้งงเงยอ่ะงงงใช่ไหม อ่ะเวงงงเงยนี่ใครนะ อืมน่ารักที่สุดแกตัวเนี้ยดูดิ
อ้าว จะไปไหน
เอาไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนแต่งชุดอะไรอ่ะ
ก็จะอยู่บ้านปกติ
อยู่บ้านอะไรวะเนี่ย เซ็ตผมอะไรขนาดนี้เนี่ย
อะไรเป็นอย่างเงี้ยปกติอยู่แล้ว
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ไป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 ทำตัวให้ปกติไป
ไม่นี่ก็ปกติของเขาเป็นอะไร ฮะ
ลบไป
ไม่
ไปไป
จะให้ไปไหน
ไปไหนก็ไปเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้วะ
แล้วไหนในครัวมีอะไรกินบ้างบอกก่อน หืม
มีหมูทอด
หมูทอดอย่างเดียวเหรอ
เมาเหรอ
เมาอะไร
เมาเหรอ เพี้ยนอะไรอ่ะ มือไม้เป็นอะไร
หืม
เป็นอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรก่อนฮะ
ทำไมปกติ
ไม่ปกติ โอ้ย บ้าบ้าบอเดี๋ยวนี้
อะไรฮะ
ยิ่งทำสีผมมายิ่งบ้าบ้าบอ
อะไรแล้วไม่ชอบเหรอ
คนรู้อะ
เอาดีดี ชอบเหรอ
อะไรนะ
ชอบเปล่า อืม
คุยปกติดี
ปกติ
เป็นบ้าอะไรก่อน
นี่เขาก็ปกติอืม ไม่ปกติตรงไหน
ไม่ปกติทุกตรงอะฮะ
ไม่ปกติที่สุดแล้วครับ
ไปไปไหนก็ไป
อืมเขินเหรอเนี่ยฮะ อืม
อะไร
เขินทำไม
ไป
แน่แน่เขินก็บอกเร็ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆแล้วอืมเขินก็บอกมา
อะไรใครเขินอะไร
ก็เธอเขินนี่ไง
ยังไม่ได้บอกว่าเขินเลยเหรอ
เขินอย่างนี้เรียกว่าเขิน
ไม่เขินนะไปไหนก็ไปไป
หมอยมานั่งนี่ไง มาแล้ว
ทำไม ไม่เอา
อย่าให้ต้องดูเร็วๆ
ไม่เอา
บอกมาพูดมันรู้เรื่องคำเดียวได้ไหม อยากเต้น TikTok อะ เต้นเพื่อนได้เปล่า
อะไรนะ
อยากเต้น TikTok อยากเต้นเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่เอา
แล้ว
มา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 โอ้โหฟิลเตอร์ยังแบ๊วเลยฮะ
ไม่หาแมนแมนอยู่
เอามามา เดี๋ยวหาเพลงให้ดีกว่าถ้าจะเอามัน
ไม่ไม่เขารู้แล้วเราเพลงอะไรเธอไม่ต้องมาหาหรอกเราเธอหาเพลงไม่ถูกใจ อ่า
เพลงนี้ดีกว่าปกติเธอชอบเต้นแบบนี้ นี่ไหม ใส่มือเลยคลิปที่เราเพิ่งลงเพลงนี้ไป
ผิดคนละ
นั่งให้มันดีๆ
ไม่อะไรอ่ะเธอเป็นอะไรฮะคนเขานั่งอย่างนี้เป็น
ไม่ เป็นอะไรก่อน
แต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยเขาก็อยู่อย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว
จะทำตัวแมนว่างั้น
ไม่มีอันนี้ปกติ
ปกติเหรอ
อืม
ไหนปกติดูดิ อ่านหน่อยห้ามเขินนะ
อืมเธอนั่นแหละที่เขินอยู่ได้
ไม่เขิน เขินไหมตกลงเป็นอะไร
เธอนั่นแหละเขินอยู่ได้
ตกลงเป็นอะไร อืม
เดี๋ยวหาเอง
หาเอคือ
อืม
หาเอคือ
ก็เดี๋ยวหาเองไงก็เธอถามเพลงอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ตกลงเป็นอะไร
อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่ นี่ก็ปกติ
อ่ะลองหน้าดิอ่ะปกติอ่ะ
นี่ไงก็มองอยู่
จะจับผิดไงจะจับพิรุธไงว่าเป็นอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรนี่ไงมองเลย อืม อืม ไม่มีอะไร
ขาว เป็นอะไร
ไม่ ไม่มีอะไรโอ๊ยมาเต้นเอาเพลงนี้
ไม่เคยดิ
ไม่เขินเอาเพลงนี้มา
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน
โอ้ยกำลังมันอยู่เลย
เขาหาเพลงให้เธอบ้างดีกว่านิดหนึ่ง
โอ้ยเอาแบบมันดีๆนะเอาให้มันเข้าใจนะนะแบบเออรู้ด้วยนะว่า
อืมรู้นะว่าอยากได้เพลงอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
เอาแบบเท่
เก็บอยู่ไหมเก็บอยู่ไหม
ๆโอ้เก็บอะไรเดี๋ยวก่อนเก็บอะไรฮะเก็บอะไรฮะ
เก็บเก็บทรงไงเก็บทรงไง
เก็บอะไรก่อนมานี่มาฮะเก็บอะไรเนี่ย มาคุย อะไร เปิดเพลงอะไรกับกูเอาให้มันแบบว่าติดหูคุ้นหูหน่อยทรงยังแบดแซดอย่างนี้มาอย่างนี้ดิเออโอ้
ไหนขออีกทีดิ ขออีกทีดิ
ทรงยิ่งแบดแซดยิ่งบอยทรงอย่างแบดนะไม่แกล้งนะ
โอเคทรงอย่างแบด
แซดอย่างบ่อยนะ
โอเคหนึ่งสองสาม แต่ต้องอย่าแวะ เดี๋ยว